สวัสดีครับ วันนี้พามาดูตัว Willen กันนะครับ ก็มาดู Willen ใช้กับแอปแอปพลิเคชันของ Marshall นะครับ จริงๆ รุ่นอื่นก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละครับ ไม่แทบไม่แตกต่าง แต่วันนี้เป็นคิวของ Willen ครับ เปิดเครื่องก่อน แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมได้ต่อบลูทูธกับโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีต่อมาก็คือถ้าเป็น ถ้าเป็น Android เนี่ยครับ ก็มาที่ Play Store ก็มาค้นหา Marshall Bluetooth นะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปนะครับ ถ้าเป็น iOS ก็เป็น App Store นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปในแอปปุ๊บ แล้วเครื่องนี้ครับ มาเคยลงไว้แล้วนะครับ ผมพยายามลบออกแล้ว พอเข้ามาก็เหมือนกับว่าโทรศัพท์มันจำได้ว่าเราเคยลงไปแล้วนะครับ จริงๆ ตอนที่เข้ามาครั้งแรกครับ เหมือนเขาจะให้กรอกอีเมลก่อนนะครับ พอมาถึงอันนี้แล้วก็ add device แล้วก็เลือก เลือกที่เป็น Willen นะครับ ก็จะเป็นเห็นเป็น Willen อยู่นี่ ก็เลือกเขาก็จะบอกว่ามันมีปัญหาสำหรับ Android สิบสี่ อยู่นะครับ Android สิบสี่ บางรุ่นอาจจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้ผมเคยลองแล้วใช้ได้ เครื่องนี้ก็เป็น Android สิบสี่ เหมือนกัน แต่ว่าอีกเครื่องหนึ่งของผม รุ่นอะไรจำไม่ได้เป็น Android สิบสี่ จะใช้ไม่ได้ครับเครื่องนั้น แล้วก็ get start ได้เลย เราก็จะเจอ Willen ของเราอยู่ในนี้ก็จะดูระดับแบตเตอรี่ได้นะครับ ระดับแบตเตอรี่ได้ ก็ในนี้ดูอะไรได้อีกก็คือ about ตรงนี้จะดู software version ได้ ดูหมายเลขเครื่องได้ กดเปลี่ยนตรงนี้ไม่ได้ แล้วก็ถ้ามีอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ก็จะขึ้นกดให้อัปเดตนะครับ ก็จะสามารถอัปเดตได้นะครับ อ๋อ อันนี้หมายเลขเครื่อง ดูยังไง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด เก้า จะอยู่ด้านขวามือนะครับ หมายเลขเครื่อง ใต้ยางนะครับ อันนี้ผมแกะให้ดู นี่นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ จะอยู่หลังตัวภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเขาก็จะโชว์ทุกเลขเลยครับ แต่เป็น Willen เนี่ยครับเขาโชว์ไม่ครบ เขาโชว์เฉพาะเลขท้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกไฟบ้านรุ่นสองจะไม่โชว์หมายเลขเครื่องนะครับ ต่อไปทำอะไรได้อีก ก็จะมี Stack Mode ในนี้ก็ได้ ถ้าไม่กดแบบที่ช่างเคยแนะนำว่าตัวหลักกดสามที ตัวที่เอามาต่อด้วยกดสองทีก็มาต่อใน Stack Mode อันนี้ก็ได้ครับ ก็มีให้กดได้เหมือนกัน ถ้าลองกดดู พอกดปุ๊บมันก็จะมีเสียงนะครับตึดึงเมื่อกี้ แต่เราไม่ทำเราก็ย้อนกลับนะครับ อีกอันหนึ่งคือที่ปรับได้ก็เป็น preset นะครับ preset อี คิว นะครับ เอาไม่มีเพลง เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเลือกเพลงก่อน เลือกเพลงสักแป๊บหนึ่ง สามชาแล้วกัน
กินตำบักหุ่งกะกินคำใหญ่ฉีกปลาแดก ก็ตอนใหญ่ๆดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบ่เคยอายผู้ใด ย้อนเป็นคนง่ายๆบ่เคยมีฮักกับไผ
แล้วก็จะมีให้เลือกสามแบบ เราจะปรับเองไม่ได้นะครับต้องปรับตามที่เขาทำไว้
ฮักมันเป็นจังใดเฮาบ่เคยฮู้แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็น
ตัว push เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผม หรือว่าเป็นพี่ๆที่แก่กว่านะครับ ก็จะเคยได้ยินคำว่า loudness นะครับ loudness ก็อันนี้ครับคล้ายๆกันครับ ก็คือ loudness ก็คือ boost เบสกับเสียงแหลมนะครับ ส่วน voice อันล่างสุดนี้ก็คือเป็นเสียงคนนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงฟังเสียงอีกที พอกดปุ๊บเราจะรู้เลยว่ามันต่าง
อาบน้ำร้อนจนพอทำแต่งโตงามจนมาอีอย่างจำหน้าบ่ได้ ก็ใจมันหลงมักมักก็เลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักระงับใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เรียนก็คงต้องลองต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย บัดบอกหรือเพราะใจฮักอายคนเดียว แต่ก่อนนั้นก็บอกขึ้นรอปานนี้พุทโธพุทธังยังโทรหากันดีตอมตาปะปาน่ารักดีคนนี้ที่พูดบ่โง่แต่งไง
ผมว่าเสียงที่มาแจวไม่มาแจว Marshall จูนมาให้เนี่ยครับสำหรับผมผมว่าโอเคที่สุดแล้วครับ
ฮักหลายน้องลาคนนี้บ่ได้มีสีทองงามบ่เท่าผู้ใดแต่หัวใจก็อ่องตองถ้าได้ฮักก็ฮักจริงบ่หลอกบ่ลวงบ่ต้องมาห่วงเรื่องของความฮักน้องจริงใจเด้อแต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็เปลี่ยนไปเสื้อโตใดที่เคยใส่ก็เบิ่งบ่งามแต่งโตก็เป็นชั่วโมงอาบน้ำร้อนจนพอทำแต่งโตงาม
ก็ลองเล่นกันดูนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ